สวัสดีค่ะ ใครรอเลขนี้อยู่คะ ถ้าอยากมีความสุขสิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องทำคือการหัวเราะค่ะ วันนี้เลยมาบอกว่าเลข 555 ให้ความหมายอะไรบ้าง กับการเพิ่มความปังในชื่อไลน์ ตอนนี้นะคะ ในทั่วทั้งในเพจไม่ใช่ในไลน์เนี่ย เห็นลูกค้า ใช้ชื่อต่อเต็มเลย ดีใจด้วยค่ะ อันนี้ดีใจด้วยจริงๆ แล้วทุกคนก็กลับมาบอกว่า ครูคะใช้เลขเนี้ยต่อแล้วแบบเอ้ยดีจริงๆค่ะ ได้แบบได้เงินจริงๆ วันนี้มาบอกเลยว่า 555 เป็นเลขที่เกี่ยวกับเรื่องการเน้นให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เน้นการเลื่อนขั้น การมีบารมีและที่สำคัญคือการเก็บเงินอยู่ และยิ่งไปกว่านั้นคือชีวิตมีสติมากขึ้น ถ้าวันนี้รู้สึกเลอะเลอะเลือนๆหรือว่า สติสตังหายแนะนำให้ใช้เลขนี้ต่อท้ายไลน์เลยนะคะ 555 ค่ะ แล้วทุกคนจะพบทั้งความสุขและการมีเงินเก็บคงเหลืออยู่เยอะมากมายนะคะ วันนี้คลิปไปก่อน ถ้าใครอยากรู้ว่าเลขอะไรต่อไปที่จะช่วยทั้งเรื่องการเงิน การงาน ความรัก ความสุข ติดตามคลิปหน้าได้เลยค่ะ ไปก่อนค่ะ ฝากติดตามครูอีฟด้วยนะคะ ใครชอบ ไลฟ์นี้ใครชอบคลิปนี้ให้ฝากกดไลค์และแชร์ได้เลยค่ะ ส่งต่อออกไปค่ะ ให้ทุกๆคนมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนคุณนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ